สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาซ่อม พัดลม HATARI สิบแปด นิ้วนะครับ อันนี้ผม ถอด จากตัว body มาแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่า แกนมันติดไม่หมุนนะครับ แน่นปักเลยครับ หนืด นี่ขนาดผมเอาโซเน็กฉีดไปแล้วนะครับ ยังหมุนไม่ค่อยไปเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลองรื้อดูนะครับ ว่า สาเหตุ เกิดจากอะไรนะครับ โอเคครับมาดูกันครับ โอเคนะครับ เราก็มารื้อกันเลยนะครับ ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็ เหมือนเดิมนะครับมาร์กไว้นะครับ เดี๋ยวเวลาเรา ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมจะได้ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแบน อาร์ มานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ถ้า หลุดจากข้างหน้าก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าหัวสายอยู่ข้างหน้านะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าแกนเขา ติดอยู่ข้างหน้านะครับ กับบุตรข้างหน้า เราก็เลยต้อง ดึงออกอย่างนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ข้างหลังข้างหลังไม่เป็นไรนะครับข้างหลังยังดีอยู่แต่ข้างหน้าติดแน่นเลยนะครับ ก็ใช้น้ำยาเนกประสงค์ฉีดเข้าไปครับ ฉีดฉีดแล้วก็หมุน ให้เขาขยับนะครับ ครับ ออกมาแล้ว ครับสภาพนะครับ แกน แกนไหม้เลยเป็นร่องหมดเลยนะครับเนี่ย บุตรกินแกนนะครับอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนแกนนะครับเปลี่ยนบุตรด้วยนะครับ แต่ข้างหลังนี่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ลดต้นทุนเราด้วยนะครับ โอเคนะครับ บุตรไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่แกนต้องเปลี่ยนนะครับบุตรหลังไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนบุตรหน้านะครับ เดี๋ยวบุตรหลังเราก็จะหยอดน้ำมันเข้าไปเฉยๆนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น น้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำมันเครื่องรถ มอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนะครับ ซื้อลิตรหนึ่งเราเติมไม่หมดนะครับก็เก็บมาเติมพัดลมนะครับ นี้เราก็จะปล่อยให้เขาซึมไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาถอด อันนี้ปลอกแหวนตั้งระยะนะครับ ถอดออกสองข้างนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแหวน แหวนเกือกม้านะครับหรือว่าแหวนตัว อี นะครับ ก็เอาออกนะครับ ใช้ซากุไรแบนก็ได้นะครับ งัดก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ บีบกลับเข้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่ มันจะได้พอดีครับกับร่องของแกนนะครับไม่หลวมจนเกินไปครับ เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นเราก่อนที่เราจะเอาแกนออกจากทุ่นนะครับ เราก็วัดก่อนนะครับ อันนี้ หกจุดสอง นะครับ เน้นจากด้านท้ายนะครับเพราะว่าแกนมันจะเท่ากันนะครับ พอดีกันนะครับ เราก็วัดแต่ด้านท้ายพอนะครับ หกจุดสอง มิลนะครับเสร็จแล้วเราก็ตอกออกเลยครับ นี่นะครับเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ย้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราตอกแกนกลับเข้าไปมันจะได้แน่นนะครับ นี่นะครับเราจะใช้ ด้านท้ายนะครับใส่เข้าไปนะครับ เกินนะครับเราก็ตอกกลับ โอเคแล้วนะครับ หกจุดสอง อ่าพอได้เราก็ใส่ แหวนเกือกม้าหรือว่าแหวนตัว อี เลยนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า อันนี้ อันนี้ก็จะกรอบนะครับ เขาจะเป็นแหวนยางนะครับ เพื่อ ช่วยในการยืดหยุ่นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ สวมเข้าไปเลยนะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนนะครับ กรอบเหมือนกันครับ เราจะใส่ของใหม่นะครับ เราจะได้ยืดหยุ่นดีๆนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาเปลี่ยน บุชตัวนี้นะครับ เป็นบุชกระบอก เอ้ยบุช บุชกระโถนนะครับ มีบ่า ผมใช้แกนสิบมิลนะครับ แกนพัดลมอุตสาหกรรมนะครับ ทีเดียวครับ ออกเลย นะครับ บุตร บุตรเก้ามิล ของพัดลมสิบแปดนิ้วHATARI จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบ่าด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนบุตรตัวนี้นะครับ สปริงตัวนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับ นี่เราก็จะได้ บุชใหม่นะครับนี่ครับ ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ เราก็จะเป็นซับ หนาๆนะครับ แช่ในน้ำมันไว้ฉ่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่เข้าไปเลยครับ ครับเราก็จะเปลี่ยน เป็นสปริงแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสปริง ติด จากเครื่องHATARIนะครับผมถอดเก็บไว้เป็นอะไรนะครับ เพราะของเขายังดีอยู่นะครับ เราก็ ใส่ สปริงล็อกบูทเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เครื่องมือผมใช้แค่สกรูไลแบนนะครับ ตัวตัวอัดสปริงไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าสิบแปดมันจะเข้าง่ายอยู่นะครับ โอเคครับ อยู่แล้วครับ ปกติจะใช้ตัวนี้นะครับ แต่วันนี้ใช้แค่ อันนี้พอนะครับเผื่อท่านใดไม่มีนะครับและอยากจะ ซ่อม เปลี่ยนบูท เองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ประกอบนะครับ เกียร์น้ำมันฉ่ำๆเข้าไปแล้วนะครับ ก็ออกมาไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะครับเหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็เวลาใส่ฝากระโหลกหน้าก็ต้องเอา ใส่ไฟเข้าไปก่อนนะครับ ใส่ไฟใส่ capacitor นะครับ ก็ค่อยดันเข้าไปนะครับ อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง ทำคลิป
โอเคนะครับ mark ตรงกันพอดีนะครับ รอย mark เป๊ะแล้วก็ ขอนิดนึงนะครับ อย่าเคาะแรงนะครับมัน ถ้าเป็นมีเนียมนะครับเดี๋ยวหักนะครับโอเคครับเรียบร้อยประกบกันแล้ว เสร็จแล้วก็ลองลองบีบนะครับ บีบแล้วก็หมุนดู อ่า ถ้ามันฝืดอย่างนี้นะครับหมุนไม่ค่อยไปอย่างนี้ ต้องถอดใหม่ครับ ถอดออกอีกรอบหนึ่งนะครับ สาเหตุก็คือ ครับแหวนตั้งระยะนะครับ เราก็ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าตัวแหวนยางที่เราใส่ไว้ครับ คือเขายังใหม่อยู่นะครับ มันก็เลยทำให้ หนาขึ้นนะครับ เราก็จะต้องมาถอด ไอตัวแหวนไมล่านะครับ ออก อันนี้ผมถอดไปฝั่งละตัวนะครับ แล้วก็มาลองดูใหม่นะครับ แต่ถ้าถ้าแน่นอีกก็ต้องถอดอีกครับ นะครับ ลงบ่าเขาแล้วนะครับ อันนี้ ด้านหลังออกก็จะดูง่ายนะครับ หลุดมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วหน่อยนะครับ เราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับลื่นมือนะครับ ถ้าลื่นมือแล้วเราก็ ล็อกไปเลยนะครับ สิบแปดนิ้วนี่ล็อกให้หมดเลยนะครับทั้งสี่ตัวนะครับแล้วก็ลอง วิธีการขันน็อตก็เหมือนเดิมนะครับ ขันฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องไปขันตรงข้ามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัว ฝากะโหลกเขาจะได้ไม่งัด เกิดการแตกชำรุดเสียหายได้นะครับ เราก็มาลองกันเลยนะครับ โอเคนะครับ หมุนแล้วนะครับ เห็นนะครับ ก็ สำหรับพัดลม HATARI สิบแปดนิ้วนะครับ แกนติด อาการแกนติด ก็ แก้ง่ายๆครับ เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูชนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาประกอบเข้า body กันนะครับ ครับ เราก็จะมากรอบเข้า body นะครับ โดยการ ใส่ไปที่ ที่คอพัดลมนะครับ ที่เราถอดออกนะครับ ผม พอใส่เข้าไปเสร็จก็ ล็อกเลยนะครับ ใช้แหวนเกือกม้าหรือแหวนตัว อี นะครับ ที่เราถอดออก นี่นะครับ เข้าล็อกเสร็จแล้วก็ ยึดกับ เฟืองสายนะครับ ขันน็อตให้แน่นไปเลยนะครับ เราก็มาใส่ที่ ก็เอาสายเข้าไปเลยนะครับ พอสายเข้าไปเสร็จเราก็ต้องมาถอด ตัวนี้นะครับตัว ตัว control สปริงนะครับ แล้วก็ control ตัวสไลด์ด้วยนะครับ นะครับ เพราะสายก็จะออกช่องนี้นะครับ เราก็ต้องถอดออก ถอดออกก่อนนะครับ พอได้สายออกเราก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเราก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ดึง ดึงสายเข้ามาเลย เราดึงสายเข้าไปนะครับจนสุด เราก็มาใส่ตรงคอนะครับ ใส่เข้าล็อกแล้วก็ยึดน็อต นี้เราก็จะมาเข้า สายเข้าสวิตช์นะครับ สายดำจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ สาย ชมพูน้ำตาลน้ำตาลนี่จะเป็นเบอร์สองนะครับ นี้ก็จะเป็นเบอร์สามนะครับ ส่วนสายขาวนะครับ นี่ครับเข้าต่อตรงกับ สายไฟนะครับ ส่วนนี้จะเป็นลาย สีน้ำตาลจากสายไฟนะครับ อันนี้จะตรงไฟเลยนะครับ เป็นสายสีขาว โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ เก็บสายนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ ลูกค้า ไม่ได้ให้ใบมานะครับ โอเคนะครับสำหรับการซ่อมพัดลมHATARI สิบแปด นิ้วนะครับ อาการแกนติดนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนแกนและบูชไปนะครับเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันใหม่นะครับเปลี่ยนสปริง ล็อกบูชไปครับ ก็โอเคครับกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ ช่างมือใหม่หัดทำนะครับ ขอบคุณครับ